ช่อง Picnic Cartoon มีผู้ติดตามเกิน 600,000 คนแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ กับรายการ Q&A ที่เราจะนำคอมเมนต์จากเพื่อนๆ มาตอบคำถามกัน เริ่มที่คำถามแรกเลย คำถามสุดคลาสสิกที่จะต้องมีทุกๆ Q&A นั่นก็คือ เกมกระดานพิศวง EP ต่อไปจะมาเมื่อไหร่ เกมกระดานพิศวงจะมาในช่วงต้นเดือนหน้านะครับคำถามต่อมาที่หลายๆ คนสงสัย พ่อแม่ของภูวริศทำงานอะไร สำหรับคำถามนี้มาจากเกมกระดานพิศวง EP 15 ที่จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ภูวริศถามคาปูชิโน่ว่าพ่อของเขาทำอาชีพอะไร และคำตอบกลับไม่ใช่คนเก็บขวด งั้นนักเขียน จอมโจรหรือนักประดิษฐ์อะไรคืออาชีพที่แท้จริงของพ่อภูวริศกันแน่คำตอบนั้นก็คือ ไม่ใช่เรื่องพ่อแม่ของภูวริศเท่านั้นนะครับ ที่จะมีเฉลยในอนาคต ยังมีทั้งเรื่องครอบครัวของเจษดา พลังลับของอรุณกร ที่มาที่ไปของอุงกาอุงกะทำไมหน้ากากขาวถึงต้องใส่หน้ากากทำไมประวัติศาสตร์ถึงแก่ ใครเป็นคนสร้างคุรุบะ และความลับอื่นๆอีกมากมาย ที่รอเฉลยในอนาคต ก็รอรับชมกันด้วยนะครับ มีเฉลยแน่นอน คำถามต่อมา พี่มี Easter egg อะไรซ่อนเอาไว้ในคลิปบ้างไหมครับ จะบอกว่าเรื่อง Easter egg นี้ พี่ปินิกแอบใส่เอาไว้ทุกตอนเลย ขึ้นอยู่กับว่าคนดูจะสังเกตเห็นไหม อย่างฉากในเกมกระดานพิศวงนี้ พี่ปินิกก็แอบใส่คำว่า กดติดตามเอาไว้ตรงป้ายตรงนี้ นี่คือตัวอย่าง Easter egg ที่เห็นง่ายๆ งั้นเรามาลองดู Easter egg ที่เห็นยากๆกัน อันนี้อยู่ในเกมกระดานพิศวงตอนที่ 21 หากใครดูแล้วจะรู้ว่าพิมพิพัฒน์ใช้ของวิเศษในการหลบอยู่ด้านหลังภูวริศงั้นลองดูฉากนี้ดีๆ เย้ย โอ้ย คุณเห็นอะไรไหม ถ้าไม่เห็น งั้นลองดูอีกที ครั้งนี้ดูแบบช้าๆ นั่นไงนั่นไง เห็นไหม ว่ามีพิมพิพัฒน์หลุดออกมาจากหลังภูวริศด้วย นั่นแหละครับ Easter egg แบบหายากที่ซ่อนเอาไว้ในเรื่อง คำถามต่อมาอยากเห็นนักทำเกมกระดานทุกคนในแบบขี้ก้าง นี่คือลุงลาเต้ นี่คือพี่สาวมอคค่า นี่คือคุณน้าคาปูชิโน่ นี่คือคุณน้ามัคคีอาโต้ และนี่คือพี่ชายคาราเมล คำถามต่อมาช่วยบอกวันเกิดของนักทำเกมกระดานแต่ละคนหน่อย ลุงลาเต้เกิดวันที่ 1 ตุลา วันกาแฟโลก พี่สาวมอคค่า เกิดวันที่ 29 ตุลา วันอินเทอร์เน็ตโลก คุณน้าคาปูชิโน่เกิดวันที่ 1 เมษา วันโกหก คุณน้ามาเคียโต้เกิดวันที่ 1 พฤศจิกา วันแห่งผู้ตายของชาวเม็กซิโก และพี่ชายคาราเมล เกิดวันที่ 21 เมษา วันแห่งความคิดสร้างสรรค์ ใครแข็งแรงที่สุดในห้องวัด คนที่แข็งแรงที่สุดในห้องวัด อันดับหนึ่งคือคุโรบะ รองลงมาคืออุงกะอุงกะ และอันดับ 3 ได้แก่ลิบลิว งั้นใครฉลาดที่สุดในห้องวัด อันดับ 1 ก็คือคุโรบะ อันดับ 2 คือพิมพิพัฒน์และอันดับ 3 คือตัวละครใหม่ที่จะมาในอนาคต เป็นตัวละครจากประเทศลาว พูดถึงตัวละครใหม่ เราเคยเห็นลิบลิ่วและปุริโสสิแบบการ์ดไปแล้ว เราจะได้เห็นเขาเป็นตัวจริง ๆ เมื่อไหร่ ในเร็วๆนี้ ซีรีส์เกมกระดานพิศวงจะมีอยู่ตอนหนึ่งลิบลิ่ว ปุริโสสิ และตัวละครใหม่ที่เป็นชาวลาว จะได้เข้ามาร่วมเล่นเกมกระดานพิศวงด้วย คำถามต่อมาตัวละครหลักทั้ง 4 ตัว ถ้ามีพลังเวท แต่ละคนจะมีพลังเวทสายไหน สมศักดิ์จะเป็นพลังเวทสาย cleric หรือนักเวทผู้รักษาศรัทธา ภูวลิตเป็นนักเวทสายผู้ใช้งานความตาย หรือสาย necromancer เจษดาเป็นนักเวทสายผู้สำเร็จตำรา หรือ wizard ส่วนอรุณกร คำถามต่อมา ใครเป็นคนพากย์เสียงคาราเมล
คนที่พากย์เสียงคาราเมลงั้นเหรอครับ คนคนนั้นก็คือ ผมเองยังไงล่ะ ผมคนนี้แหละ
ผมพากย์คนเดียวทุกตัวละคร ผมเป็นทั้งเจษดา เป็นทั้งภูวลิต เป็นทั้งสมศักดิ์
และเป็นทั้งคาราเมล
การพากย์เสียงคาราเมล จะใช้โปรแกรมตัดต่อทำให้เสียงแหลมขึ้น ยกตัวอย่างถ้าเป็นเสียงของผม จะได้เสียงแบบนี้
มึง วาดรูปให้หน่อยดิ จะเอาไปส่งครูวันพรุ่งนี้
เฮ้ย นี่เสียงเขาเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยหวัดดีทุกคน เป็นไงบ้าง ฮัลโหล คำถามต่อมา ตอนนี้พี่ปินิกพากย์เสียงได้กี่เสียงแล้ว ตอนนี้พี่ปินิกพากย์ได้ประมาณ 20 เสียงครับ ปิกนิกเรนเจอร์จะยังมีต่อไหม หรือว่าอวสานไปแล้ว มีต่อแน่นอนครับ และในอนาคต นอกจาก Dimension Man แล้ว เราจะยังได้เห็น Romantic Man ด้วย คำถามสุดท้าย ถ้าพี่ปิกนิกมีเงิน 1,000 ล้านบาท พี่จะเอาไปทำอะไร พี่ปิกนิกบอกว่าสิ่งที่จะทำแน่ ๆ เลยคือ การนำเงินไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ ดูแลพี่ฟิล์ม และดูแลครอบครัวตัวเองในอนาคต แต่ว่าถ้าจะเอาเป็นการสานฝันวัยเด็ก ก็จะนำเงินไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ทั่วโลก เล่นเครื่องเล่นให้ครบทุกเครื่องเล่น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามจากแฟนคลับ และใน Q&A ครั้งที่ 6 นี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะให้แอดมินกลุ่ม FC Picnic Cartoon มาพูดความในใจกันนะครับ และแอดมินคนแรกก็คือแอดมินเต่าทอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ นี่แอดมินเต่าทองเองค่ะ แม่หนูดังแล้วแม่ <laughs> หนูได้รางวัลด้วยแม่หนูเขินอุ้ย น่าจะรู้จักในฐานะแอดมินก็เห็นอยู่ตามกลุ่ม FC Picnic Cartoon แล้วก็ Discord ของผู้กล้านะคะ นี่ก็ทำงานมาร่วมปีนึงแล้ว เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาร่วมงานนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆ fan art นะคะที่เข้ามาร่วมสนุกกันในกลุ่ม FC ของเรา แล้วก็ผลงานหลายๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นตัดต่อหรือผลงานศิลปะใดๆก็ตาม ชอบทุกผลงานเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ fan art ของน้องมาริสาด้วยนะคะ ยังไงก็รักทุกๆคนเท่ากัน
ยกเว้นคนที่ทำผิดกฎ
แล้วก็กลุ่มของเราเนี่ยมีสีสันได้ก็เพราะว่าน้องๆทุกคนเลย แล้วก็พี่ปิ๊กด้วย
ยกเว้นคนที่ทำผิดกฎ
ดังนั้นแล้ว <laughs> อุ๊ย เมื่อกี้เกิดเรื่องนิดหน่อย เอาเป็นว่า เดี๋ยวก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขอบคุณแอดมินเต่าทองมากเลยนะครับ ที่ช่วยดูแลกลุ่ม FC Picnic Cartoon มาโดยตลอด แอดมินคนต่อมาก็คือแอดมินหมิว
สวัสดีค่ะ แอดมินหมิวเองนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปิกนิกการ์ตูนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแอดมินหมิวมากเลยนะครับ ที่ช่วยดูแลกลุ่ม FC Picnic Cartoon และคนที่ 3 แอดมินปราง
สวัสดีเด็กๆ และพ่อแม่พี่น้อง นี่พี่แอดมินปรางเองจ้า อยากจะบอกว่าขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของแฟนดอมปิกนิกการ์ตูนนะคะ ขอให้ทุกคนสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในชีวิต และมีความสุขกับปิกนิกการ์ตูนไปนานๆด้วยกันเลย ว่าแล้วขายของหน่อยดีกว่า <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแอดมินปรางมีช่องการ์ตูน YouTube ด้วยนะ ชื่อว่าช่องนวิดาโกเดีย อันนี้นี่ช่วยแปะให้หน่อยช่วยแปะให้หน่อย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแต่สักวันเชื่อเถอะ พี่จะยิ่งใหญ่แบบพี่ปิกนิกก็เป็นไปได้
ขอบคุณแอดมินปรางมากเลยนะครับ ที่คอยดูแลกลุ่ม FC Picnic Cartoon และแอดมินคนสุดท้ายแอดมินเฟิร์ส
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สเองครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ผมได้ขึ้นมาพูดตรงนี้เนี่ยสำหรับผมแล้ว การได้เป็นแอดมินกลุ่ม Picnic Cartoon มันก็เริ่มจากความชอบธรรมดาธรรมดานั่นแหละครับ ชอบการ์ตูน ชอบบรรยากาศที่คนในกลุ่มเขาคุยกัน มันดูอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองมากเลยแหละครับ พอได้เข้ามาดูแลกลุ่มจริงๆแล้ว มันก็มีอะไรให้ทำมากกว่าที่คิดหน่อยๆนะครับ แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็เยอะเหมือนกันนะครับ ได้เห็นคนกล้าแชร์งานครั้งแรก ได้เห็นคนที่ไม่เคยโพสอะไรเลย แต่แวะมาทักบ้าง หรือแค่ได้อ่านคอมเมนต์น่ารักๆของเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยครับ มันก็รู้สึกดีแล้วสำหรับผม ตอนนี้มันไม่ได้เป็นแค่กลุ่มแชร์การ์ตูน แต่มันเป็นพื้นที่ที่เราจะได้เจอกับคนที่ชอบอะไรคล้ายๆกัน แต่ก็กลายเป็นสังคมเล็กๆ ที่เราได้ดูแลกันไป ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมแค่อยากบอกว่า Picnic Cartoon เป็นของทุกคนเสมอไปนะครับ
ขอบคุณแอดมินเฟิร์สมากเลยนะครับ ที่ช่วยดูแลกลุ่ม FC Picnic Cartoon ช่วงต่อมาเราจะพาทุกคนไปดูเหล่าแฟนคลับปิกนิกการ์ตูนที่ซื้อสินค้าจากปิกนิกการ์ตูนไปชมกันเลย ดูดิมึง สินค้าของพวกเราโคตรเท่เลย ใช่แล้ว ใครใส่ก็น่ารัก แบบนี้ใส่ไปเดินตลาดก็เท่ ใส่ไปเรียนพิเศษก็ cool น้องๆทุกคนน่ารักมากเลย ที่ช่วยสนับสนุนช่องปิกนิกการ์ตูน นี่มีน้องที่ซื้อเกมการ์ดของเราไปด้วย โอ้โห สุดยอด เฮ้ย นี่น้องคนนี้ซัดพวงกุญแจครบเซตเลยเหรอเนี่ย จริงๆ พวกผมสองคนต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้องด้วยนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนช่องปิกนิกการ์ตูน เพราะว่าถ้าต่อให้น้องๆอยากได้มากขนาดไหน แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ซื้อให้ คงจะไม่มีภาพเหล่านี้ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
สำหรับเสื้อรุ่นใหม่ก็กำลังจะออกในเร็วๆนี้ แต่ว่าการ์ดสมศักดิ์และเพื่อน และพวงกุญแจยังพร้อมส่งอยู่ตลอดเวลา สามารถสั่งได้เลยที่เพจปิกนิกการ์ตูน มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ช่วงแจกรางวัล fan art ยอดเยี่ยม โดยรางวัลที่เราจะแจกใน Q&A ครั้งที่ 6 นี้ มีมากถึง 26 รางวัล โดยจะแบ่งเป็นรางวัล fan art 20 รางวัล และรางวัลพิเศษ 5 รางวัล และรางวัลสุดยอด fan art ที่มีเพียง 1 รางวัลเท่านั้น ใครจะได้รางวัลกันบ้าง ไปดูกันเลย คนแรกจากคุณ อิดฟาง ผู้มีลายเส้นน่ารัก และมีสไตล์ไม่เหมือนใคร รับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเอง จากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 2 จากคุณมูทิตาโอเงิน ดูลายเส้นของเขาสิครับ สวยขนาดนี้ไม่ให้รางวัลไม่ได้แล้ว รับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเอง จากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 3 พี่ต่อยธนิสรผลงานน่ารักน่ารักแถมมีสไตล์รับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 4 คุณชิวชิวชอริยา ผู้มีผลงานสุดโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครรับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 5 ผลงานจากคุณชัชวาลชนะภัย ผู้มีลายเส้นเจิดจ้าเป็นประกายแถมลงงานเยอะมากรับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 6 จากคุณอิงดอจูลิไอออนผลงานมีสไตล์แถมโคตรมีเอกลักษณ์รับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 7 จากคุณนิกโตฟิลิกอีกหนึ่งคนที่สร้างผลงานไม่ซ้ำใครแถมเป็นตัวของตัวเองมากๆรับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 8 จากคุณเดซี่สุภการผลงานน่ารักน่ารักสไตล์มินิมอลรับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 9 จากคุณแพรวลุงสีมันตาผลงานสดใสดูแล้วใจฟูสุดๆรับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 10 คุณจันแก้วเนยอีกหนึ่งผลงานที่มีลายเส้นสวยน่ารักถูกใจคณะกรรมการรับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 11 จากคุณปกรณ์รัตนพรเป็นผลงาน fan art ที่สร้างความแตกต่างโดยการวาดบนกระดาษรับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 12 คุณดรีมชาคิยาอีกหนึ่งผลงานของน้องๆที่บ่งบอกถึงความน่ารักและความพยายามรับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 13 จากคุณนฤดีเพิ่มพูนผลงานจากน้องสุดน่ารักแถมลงงานในกลุ่มนี้มานานมากๆรับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 14 คุณกัลยาณียาพิลม ผลงานสุดโดดเด่นมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมีลายเส้นไม่เหมือนใครถูกใจคณะกรรมการรับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 15 จากคุณเทพซานิงก้ามาซาล่าดูผลงานของเขาสิครับสวยขนาดนี้ไม่ให้รางวัลไม่ได้แล้วรับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 16 คุณกระปุก PK ผู้มีผลงานน่ารักน่ารักทั้งตัวละครและฉากหลัง แถมลงงานเยอะมาก รับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 17 ผมลืมกินข้าวมันไก่ อีกหนึ่งผลงานแฟนคลับที่มีความแตกต่าง มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร รับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 18 คุณเกียวซ่า ผลงานสวยน่ารักขนาดนี้ไม่ให้รางวัลได้ยังไง รับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย คนที่ 19 จากคุณโคเวอร์เคที่โคโลนเวผู้มีทั้งผลงาน fan art สุดน่ารัก และเคยเขียนเว็บไซต์สำหรับสุ่มกติกาเกมการ์ดวาดเอาเอง รับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย และคนสุดท้าย คุณธนรัตน์สตาร์ทถึงจะไม่ค่อยมีผลงานการวาดรูปเท่าไหร่ แต่ว่าเขาคนนี้เคยลงมีมเกี่ยวกับปินิกการ์ตูนมากกว่า 100 โพสต์ รับรางวัลเป็นภาพ pixel art ตัวละครของตัวเองจากพี่ปินิกไปเลย และเราก็มาต่อที่รางวัลพิเศษอีก 5 รางวัลกันเลย รางวัลพิเศษนี้จะไม่ได้มาแค่ภาพวาด แต่ว่าพี่ปินิกจะนำตัวละครของผู้ได้รางวัล มาทำเป็นการ์ตูนตอนพิเศษ ผู้ที่ได้รับรางวัลพิเศษคนแรกก็คือ คุณจารุภาไหมทอง จะมีใครบ้า donate ให้คลิปทุกคลิปในช่อง ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณลองดูใต้คอมเมนต์นี้ หรือคลิปเก่าๆ คุณจะต้องเห็น donate ของคุณไหมทองแน่นอน และนี่คือการ์ตูนสั้นของคุณจารุภาไหมทอง คืนนี้มาเล่นผีถ้วยแก้วด้วยกันเถอะ งั้นฉันขอเล่นด้วยคนนะ เฮ้ย มึงมาไงเนี่ยไหมทอง ก็นะ วันนี้สมศักดิ์ไม่อยู่ ก็ได้ งั้นมาเล่นด้วยกันเลย ขอเชิญดวงวิญญาณที่อยู่ในที่นี้ เข้ามาอยู่ในแก้วใบนี้ด้วยเถิด นี่มาแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาละไหมทอง อยากรู้อะไรก็ถามได้เลย คือว่าฉันทำกระเป๋าสตางค์หายนะไม่รู้ว่าตกอยู่ที่ไหน นายช่วยให้ผีหาให้หน่อยได้ไหม เฮ้ย กระเป๋าตังค์หายเหรอ สีอะไรอะเป็นกระเป๋าตังค์สีน้ำตาล ที่หน้ากระเป๋าจะมีรูปตัว M ข้างในกระเป๋ามีเงินอยู่ 2,000 ชัดเลย ว่าไงนะ เปล่า ไม่มีอะไร กูว่าผีเขาไม่รู้หรอกว่ากระเป๋าตังค์มึงอยู่ไหนอะ เอ๊ะ แต่ดูสิ เหมือนผีเขาจะบอกอะไรบางอย่างเลยนะ เฮ้ย ไอ้ผี อะไรของมึงเนี่ย สงสัยมันจะบอกว่ากระเป๋าสตางค์มึงอยู่ที่ใต้ละมั้ง กูว่าจบพิธีเลยดีกว่า ขอเชิญดวงวิญญาณออกจากแก้ว เฮ้ย ค่อยยังชั่ว นี่ฉันจะไม่ได้กระเป๋าสตางค์กลับเหรอเนี่ย จริงๆ เรื่องเงินในกระเป๋าฉันไม่ค่อยซีเรียสหรอกนะ แต่ว่าในกระเป๋าสตางค์นั้น มันมีรูปวาดหลานสาวของฉันอยู่ มันมีค่ากับฉันมากๆเลย อ๋อ รูปวาดอันนั้นเหรอ กูเก็บได้พอดีเลย จริงเหรอเนี่ยภูวลิต ขอบใจนายมากเลยนะ นายนี่เป็นคนดีจริง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ์ตูนสั้นของคุณไหมทอง มาต่อกันที่รางวัลพิเศษอันที่ 2 และคนที่ได้รับรางวัลก็คือ คุณพันไพลินชตวนิชหรือแอดมินหมิวนั่นเอง และเหตุผลที่ได้รับรางวัลก็คือแอดมินหมิวเคยวาดรูปน่ารักน่ารักพวกนี้เอาไว้ และพี่ปิกนิกเคยขอยืมผลงานพวกนี้เอาไปใช้ในการ์ตูนด้วย ไปชมการ์ตูนสั้นของแอดมินหมิวกันเลย นี่มนตา เมื่อไหร่น้ำยาจะเสร็จอะ
แป๊บสิภูวลิศจะเสร็จแล้ว เธอไม่ดูแลตัวเองเองนะ ปล่อยให้หน้าเป็นสิวแบบนี้
ก็ครูวิชาแต่งหน้านะสิบอกว่าถ้าหน้าใครเป็นสิวจะต้องสอบตก เลยต้องเดือดร้อนกันหมดเลยเนี่ย
เอาล่ะ เสร็จแล้ว ดื่มเลย
โอ้โห สุดยอด สิวหายไปหมดแล้ว
ใช่ น้ำยานี้จะทำให้สิวของผู้ดื่มไปรวมกันอยู่ที่อื่น
เดี๋ยวนะ หมายความว่าไงอะแล้วมันไปอยู่ที่ไหนอะ มึง ทำไมไม่นั่งเรียนดีๆวะ กูนั่งตอนนี้ไม่ได้ มาต่อที่รางวัลพิเศษอันที่ 3 ผู้ที่ได้รับรางวัลก็คือ คุณคับฟ้า สาเหตุที่ได้รับรางวัลนี้ก็เพราะว่าคุณคับฟ้าเคยวาด character น่ารักน่ารักพวกนี้เอาไว้ และพี่ปินิกเคยนำไปใช้ในการ์ตูนเหมือนกัน เอาละครับ ไปชมการ์ตูนกันเลย นาย วาดรูปให้หน่อยดิ จะเอาไปส่งครูวันพรุ่งนี้ รัชชานนท์จะให้ฉันวาดรูปนายเนี่ยนะ แม่นแล้ว my boy วาดหน้าให้ฉันหน่อย แต่ว่าฉันวาดรูปไม่สวยนะ นายเนี่ยชนะรางวัลมาต้องเยอะ เธอนะ วาดรูปให้ฉันหน่อย ก็ได้ก็ได้ อ่ะ เสร็จแล้ว นี่ฉันพยายามสุดๆเลยนะ ดูดีอะไรขนาดนี้เนี่ย รัชนนท์รับบทได้ ขอบคุณนายมากเลยนะสมศักดิ์ มาที่รางวัลพิเศษอันที่ 4 กัน ผู้ที่ได้รับรางวัลก็คือ คุณสโนปรินหลังจากที่เคยได้รับรางวัลสุดยอดผู้คลั่งไคล้ช่องเป็นการ์ตูนใน Q&A ครั้งก่อน และปัจจุบันนี้ถึงกับทำช่องของตัวเองขึ้นมา และเป็นช่องเกี่ยวกับ Picnic Cartoon เพราะงั้นไปดูโฆษณาแบบจัดเต็มกันเลย อะฟืฟกลับมาแล้วครับผมเองพีพีจำกันได้ไหมเนี่ย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปแนะนำช่อง Snow Prince กัน ช่อง Snow Prince คืออะไร ช่อง Snow Prince คือช่องที่ลงเนื้อหาเกี่ยวกับ Picnic Cartoon มีทั้งข้อมูลต่างๆ ทฤษฎีที่น่าสนใจ การตัดต่อแบบมืออาชีพ และมีเนื้อหาสาระครบถ้วน ขนาดว่าเปิดช่องได้ไม่นาน ก็มีผู้ติดตามเกิน 3,000 ไปแล้วนะโฮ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  แถมพี่ปินิกยังเอ่ยปากชมด้วย ว่าช่องนี้ทำข้อมูลออกมาดีสุดๆไปเลย ใครที่เป็นสายเก็บข้อมูล ชอบดูทฤษฎี ผมแนะนำจริงๆ เข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับ ที่ช่อง Snow Prince กดติดตามเอาไว้ กดเลยอะฟื้ฟกดเลย และเราก็มาถึงรางวัลพิเศษรางวัลที่ 5 ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ คุณพอใจคิดแคทหรือแอดมินเต่าทองนั่นเอง แทบจะไม่ต้องบอกสาเหตุเลยว่าทำไมถึงได้ ทั้งลงผลงานที่สวยงาม แถมยังเป็นแอดมินคอยดูแลกลุ่ม นอกจากนี้แอดมินเต่าทองยังช่วยดูแล Discord Picnic Cartoon ทั้งให้คำแนะนำน้องๆ แถมยังเป็น entertainer อีกด้วย รับรางวัลการ์ตูนสั้นของตัวเองไปเลย
ฉันทำนายตื่นเหรอ ขอโทษด้วยนะ แล้วนายไม่กลับบ้านเหรอ โรงเรียนอุตส่าห์หยุดตั้ง2 อาทิตย์เลยนะ
ก็อยากกลับอยู่หรอกนะ แต่ฉันว่าปีนี้ฉันจะอยู่นี่
เราเคยบอกนายแล้วใช่ไหม ว่าการใช้เวลากับครอบครัวน่ะ มันสำคัญมากๆเลยนะ จำไม่ได้เหรอ
จำได้สิ ฉันโทรบอกพ่อกับแม่แล้ว เขาดีใจด้วยซ้ำที่ฉันอยู่นี่
เอ้า ทำไมกันล่ะ
ว่าแต่เธอน่ะ ไม่กลับเหรอ
ไม่ดีกว่า ถึงจะกลับไป ก็ไม่มีใครอยู่บ้านอยู่ดีนั่นแหละ
เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงอยู่ที่นี่ อยู่เป็นเพื่อนเธอน่ะ
แต่ว่า
พ่อกับแม่เป็นคนบอกฉันเอง ว่าไม่ควรมีใครเหงาในวันคริสต์มาส อีกอย่าง คริสต์มาสนี้คงไม่มีความหมาย ถ้าไม่มีเธอ Merry Christmas นะมาริสา เอาละครับตอนนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายของสุดท้ายกันแล้ว รางวัลสุดยอด fan art มหาเทพ ที่ใน EP 6 นี้มีเพียงเขาคนเดียวที่คู่ควร นั่นก็คือ คุณคาคา มหาเทพที่ลงมาจุติในกลุ่ม FC Picnic Cartoon ไม่ใช่แค่ผลงานที่สวยงาม แต่ว่ามีความอลังการอยู่ในนั้น นอกจากจะสวยแล้ว ผลงานของคุณคาคายังมีเยอะมากๆ เยอะชนิดที่ว่านำไปจัดแสดงได้เลย ทุกๆผลงานแสดงถึงความทุ่มเท มีจิตวิญญาณและแรงบันดาลใจในภาพ หลายๆ คนที่เห็นผลงานของเขาจะเหมือนต้องมนต์สะกด และตอนนี้คุณคายังเป็นนักวาดรูปอาชีพที่เปิดรับจ้างวาดรูปด้วย ใครที่สนใจจะติดต่อคุณคาให้วาดรูป ก็สามารถติดต่อได้เลยที่ KHA KHA ใน Facebook ผลงานสวยอลังการขนาดนี้รอช้าไม่ได้แล้วนะครับ ทักหาคุณคาคาได้เลย เราไปชมการ์ตูนสั้นสุดพิเศษที่ทำมาเพื่อคุณคาคาได้เลย ขอเชิญเจ้าบ่าวที่บัลลังก์พิธี ในที่สุดวันที่ฉันเฝ้ารอก็มาถึงสักที ฉันจะได้อยู่กับคนที่ฉันรัก ตลอดไป เจ้าสาวออกมาที่บัลลังก์พิธีได้ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของนายแล้วนะ โรแมนติกแมน หากนายเอ่ยคำสาบานไปแล้ว นายไม่สามารถหวนคืนกลับมาได้แล้วนะ Dimension Man ต่อให้ฉันมีพลังย้อนเวลา จะอีกกี่ครั้ง ฉันก็จะเลือกนาย ทั้งสองคนโปรดให้คำสาบานต่อกันและกัน Dimension Man ไม่ว่าจะยามทุกข์ ยามสุข ฉันจะเคียงข้างนายเสมอ Romantic Man ไม่ว่าจะมิติไหนๆ ฉันก็จะขอมีแค่นายคนเดียว เจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวได้ และสุดท้ายนี้ คุณคา มีอะไรจะพูดกับทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ นี่เราคาคาเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเราเป็นเกียรติมากเลยที่ได้ออกใน Q&A ในครั้งนี้ ขอบคุณสำหรับรางวัลนะคะ มันน่ารักมากเลย ไม่คิดว่าโรแมนติกแมนกับไดเมนชั่นแมนจะได้เป็นคู่กันจริงนะฮะ โคตรโคตรเขินเลย ไม่เสียใจจริงๆที่หลงรัก Dimension Man มาตั้งแต่วันแรกที่ได้เห็น การที่โรแมนติกแมนยังไม่ออกตอนนั้นทำให้ฉันมีโอกาสได้ดีไซน์เขาในวันนี้ น่ารักมาก ๆ เลย เขาไม่ใช่ OC ของฉันด้วยซ้ำอ่ะ แต่ฉัน happy มาก ๆ เลย มันพิเศษมากสำหรับคนคนหนึ่งในชีวิตนะ complete ไปอีกอย่างละ แล้วก็เราคงจะมาไม่ถึงจุดจุดนี้ถ้าไม่มีทุกคนในด้อมคอยให้กำลังใจอยู่ด้วยกัน support กันวาดรูปด้วยกันสนุกสนุกตลอดนะ ทุกวันศุกร์นี้โอ้โห บอกเลยว่าสนุกอะมัน ยังไงก็ฝากโรแมนติกแมนเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าหัวใจดวงน้อยๆของเขาจะทำให้ทุกคนตกหลุมรักกันได้นะ ท้ายที่สุดแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณคุณคาสำหรับความทุ่มเทมากเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการมอบรางวัลใน Q&A ครั้งนี้ หากใครที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะใน Q&A ครั้งหน้า เราก็จะมาแจกรางวัลกันแบบนี้อีก หรือใครที่สนใจอยากได้รางวัลแบบนี้ สามารถส่งผลงานมาได้ที่กลุ่ม FC Picnic Cartoon และบางคำถามที่ท่านสงสัย และพวกเรายังไม่ได้ตอบ นั่นอาจเป็นเพราะเราเคยตอบคำถามนั้นๆไปแล้วใน Q&A ครั้งก่อนๆสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันอีกทีตอน 700,000 sub การ์ตูนตอนใหม่ๆ จะมาทุกวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็น กดติดตามเอาไว้ด้วยนะ